สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับสาลี่นะสาลี่จะมาคุยกับเพื่อนๆถึงรองพื้นสองตัวด้วยกันนะคะที่สาลี่คิดว่ามันใกล้เคียงกันมากๆเลยนะแล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยหาซื้อได้ที่เมืองไทยอีกตัวหนึ่งเนี่ย หาซื้อไม่ได้ที่เมืองไทยแต่ว่าดังๆนะคะมีคน pre-order กันมากมายเลยสาลี่ก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะว่ามันต่างกันเหมือนกันยังไงนะเพราะว่าในความรู้สึกของสาลี่เนี่ยสาลี่รู้สึกว่ามันเหมือนกันมากๆเลยทีเดียวนะคะทั้งสองตัวที่สาลี่พูดถึงก็คือทั้งสองตัวนี้นะคะตัวแรกเนี่ยก็คือ Giorgio Armani นะคะชื่อของเขาก็คือ Luminous Silk Foundation ตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งก็คือมาจากทางด้านนี้ก็คือ Nars Sheer Glow ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดแต่ละข้อกันว่ามันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะคะเริ่มกันที่ Giorgio Armani ก่อนนะเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีขายที่เมืองไทยแต่ว่าราคาที่อังกฤษตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทซึ่งก็จะได้มาที่ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะจะเท่ากันกับ Nars นะคะ Nars จะอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร เหมือนกันแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเพียงแต่ว่าตอนที่เพื่อนๆไปซื้อจากช็อปเนี่ยเขาจะมากับฝาเป็นฝาปิดธรรมดาแล้วเวลาที่เพื่อนๆใช้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเทนะคะเทออกมาใช้ถ้าอยากได้ฝาแบบนี้เพื่อนๆจะต้องไปซื้อเพิ่มซึ่งฝานี้หัวแบบนี้นะคะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาทบวก หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็ ใกล้เคียงกันนะคะเป็นราคาที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะถามว่าแพคเกจิ้งของแบรนด์ไหนดีกว่ากันไซว่าของ Giorgio Armani เนี่ยทำออกมาได้ตอบโจทย์ได้ดีกว่านะคะเพราะหนึ่งแหละเขามีฝาปิดแบบนี้เราสามารถเอาไปต่างจังหวัดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลสองแหละเขามีหัวปั๊มแบบนี้นะคะเปิดออกมาแล้วมีหัวปั๊มเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นก็คือเวลาใช้ปั๊มออกมาแค่นั้นเองนะแต่ว่าเจ้า Nars ตัวนี้ค่ะมันมีทางเลือกก็คือคุณต้องไปซื้อหัวปั๊มมานะคะแล้วหัวปั๊มเนี้ยเนี่ยมันมีล็อกเหมือนกันนะคือเราสามารถล็อกได้นะคะล็อกมาทางด้านนี้แล้วมันจะกดไม่ลงนะคะแต่ว่าโอกาสที่ว่าหัวล็อกมันจะพลิกกลับไปเนี่ยนะคะมันมีค่อนข้างสูงฉะนั้นเวลาที่สลิจะเอาตัวนี้ไปต่างจังหวัดเนี่ยสลิจะต้องใส่ถุงซิปล็อกเพื่อกัน เผื่อมันมีอุบัติเหตุนะคะหัวมันปั๊มเองแล้วรองพื้นมันหกมาเลอะกระเป๋าเครื่องสำอางหรือว่าเลอะเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันมีโอกาสมีความเป็นไปได้สูงสลิจะต้องใส่ซิปล็อกกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเจ้าตัวเนี้ย Giorgio Armani เนี่ยชนะไปในเรื่องของ packaging นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะสะดวกกว่ามาถึงเรื่องของการปกปิดค่ะรองพื้นทั้งสองตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะให้การปกปิดที่ค่อนข้างบางถึงปานกลางแล้วแต่แอปพลิเคชันที่เราใช้นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ฟองน้ำเนี่ยเราก็จะได้การปกปิดที่บางขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แปรงเนี่ยเราก็จะได้การปกปิดที่ลักษณะแบบปานกลางนะคะเป็นรองพื้นที่ลงค่อนข้างง่ายเดี๋ยวตอนช่วงท้ายนะคะหลังจากจบ การรีวิวแล้วเนี่ยสาลี่จะมีคลิปสั้นๆนะคะโชว์วิธีการลงเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นรองพื้นที่แบบลงง่ายมากถามว่าทำไมถึงรู้เพราะว่าสาลี่จะทดสอบโดยการใช้แปรงลักษณะนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใช้แปรงแบบนี้ลงแล้วเรียบเนียนไม่เป็นเส้นเนี่ยแสดงว่าเป็นรองพื้นที่ลงค่อนข้างง่ายทีเดียวนะคะแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ตกเข้าไปในรูขุมขนนะมันมีรองพื้นบางประเภทที่เวลาทาไปแล้วตัวเนื้อรองพื้นนะคะมันจะทำให้เห็นรูขุมขนชัดมากยิ่งขึ้นตัวนี้ค่ะมันจะค่อนข้าง smooth นะคะแล้วก็ไม่ตกเข้าไปในรูขุมขนของเรานะคะแล้วก็ไม่หนาไม่หนักนะคะมาถึง finishing กันบ้างนะคะลุคที่ได้จากรองพื้นทั้งสองตัวนี้เนี่ยเหมือนกันคล้ายกันมากๆเลยนะคะสาลี่ใช้รองพื้นทั้งสองตัวนี้เลยวันนี้นะคะโดยการใช้ Giorgio Armani ด้านนี้แล้วก็ใช้ Nars Sheer Glow ทางด้านนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มาสังเกตใกล้ๆคือต่อให้เพื่อนๆมาสังเกตใกล้ๆก็ตามมาจ้องสาลี่ใกล้ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่รู้เลยว่าสาลี่ใช้รองพื้นที่ต่างกันทั้งสองฝั่งนะให้ดูเลยว่าแบบว่ามันเหมือนกันมากๆถามว่ามันมีความแตกต่างกันบ้างไหมมีนิดเดียวนิดเดียวมากๆเลยความแตกต่างของมันเนี่ยเท่ากับความบางของกระดาษอะค่ะคือบอกได้เลยว่ามันคล้ายกันมากๆจุดหนึ่งที่สาลี่สังเกตได้เลยก็คือเจ้า Giorgio Armani เนี่ยตอนที่ลงไปเนี่ยสาลี่จะเห็นความ glow ของเขามากกว่า Nars Sheer Glow นิดนึงนะคะนิดเดียวมากๆเลยพอหลังจากที่รองพื้นเซ็ตไปแล้วอะไรเรียบร้อยหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือแทบไม่เห็นความแตกต่างแล้วอะ่ะคือเวลาหันซ้ายหันขวา แสงมันก็กระทบคล้ายๆกันนะคะ ถ้าจะให้สังเกตจริงๆจังๆเลยเจ้า Giorgio Armani เนี่ยจะกระทบแสงเล่นแสงมากกว่าเจ้า Nars Sheer Glow นิดนึงแต่โดยรวมๆแล้วนะคะโดยตลอดทั้งวันแล้วเนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยให้ finish ที่ใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวสลิจะบีบเนื้อให้ดูนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกันไปเลยว่าเออมันเป็นยังไงดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ คือเนื้อของ Giorgio Armani เนี่ยเขาจะเหลวมากกว่าอันนี้เป็น Nars Sheer Glow อันนี้เป็น Giorgio Armani ถ้าดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่า Giorgio Armani เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของน้ำมากกว่านะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อที่เหลวกว่าเวลาที่แตะแบบนี้นะคะเวลาที่สัมผัสแบบนี้นะสาลี่รู้สึกได้ว่าเจ้า Giorgio Armani เนี่ยจะบางกว่าของ Nars Sheer Glow นิดเดียวนิดเดียวย้ำตลอดเลยว่านิดเดียวมากๆนะคะเจ้า Nars Sheer Glow เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ข้นกว่านิดนึงนะคะในจำนวนปริมาณรองพื้นที่เท่ากันเนี่ย Nars Sheer Glow จะครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะกว่าของ Giorgio Armani นะคะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ทั้งสองตัวเนี่ยในปริมาณเท่าๆกันเนี่ยอาจจะใช้ Giorgio Armani หมดเร็วกว่านั่นเอง ก็คือถ้าเกิดครึ่งหน้าแบบนี้นะสาลี่ใช้ด้านนี้หนึ่งพัมนะคะ แล้วก็ของ Giorgio Armani เนี่ยสาลี่จะใช้หนึ่งพัมครึ่งประมาณนั้น แต่ว่าลุคที่ได้ coverage ที่ได้เหมือนกันมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาถึงชั่วโมงการทำงานกันมั่ง ชั่วโมงการทำงานสำหรับคนที่ผิวผสมค่อนไปทางมันเหมือนสาลี่เนี่ย สาลี่เนี่ยเวลาที่ทารองพื้นแล้วอยู่ในห้องแอร์นะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าหน้าตรง T-zone เนี่ยจะเริ่มมันขึ้นมาแล้ว อย่างที่บอกถึงแม้ว่าอยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ออกไปไหนก็ตาม น่าจะมันตรงช่วง T-zone แล้ว รองพื้นทั้งสองตัวนี้นะคะทำงานได้ดีเลยสวยๆเลย โดยที่ไม่ต้องพึ่ง primer หรือว่าสเปรย์ setting ใดๆเลยเนี่ยอยู่สวยๆเลยบนหน้าของสาลี่เนี่ยประมาณนั้นแหละค่ะ สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆใช้พวก primer หรือว่า setting spray เนี่ยช่วยนะคะ มันจะยืดอายุระยะการทำงานของเขาเนี่ยไปอีกประมาณ สอง ชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่ากิจวัตรประจำวันของเราด้วยนะ คือพูดง่ายๆเลยทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่สาลี่ส่วนใหญ่นะจะเลือกใช้ในวันเสาร์อาทิตย์ หรือเลือกใช้ใน วันที่สาลี่รู้สึกว่าเออเราไม่ต้อง แต่งหน้านานๆนะคะ ก็คือมันเหมาะมากนะคะสำหรับวันสบายบางเบาที่เรายังต้องการการปกปิดอยู่นะคะ อย่างสาลี่มีปัญหารอยแผลเป็นเนี่ยทั้งสองตัวนี้โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอย่างเนี้ยสาลี่มีพวกสิวฮอร์โมนพวกนี้นะคะสาลี่จะต้องใช้คอนซีลเลอร์มาปิดซ้ำอยู่ดี แต่ว่าโดยรวมๆแล้วอ่ะมันปกปิดค่อนข้างโอเคในวันที่แบบสบายๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการการแบบหน้าเป๊ะทั้งวันเลยสวยนิ้งทั้งวันเลย เจ้าสองตัวนี้คงจะไม่เหมาะนะคะ เพราะอายุการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างสั้นนะ อย่างที่สาลี่บอกแหละ ถ้าอยากให้มันนานขึ้นเนี่ยต้องมี primer แหละ ต้องมี setting spray แหละนะคะ ถามว่าเวลาที่มันหลุดลอกออกไปเนี่ยมันไปแบบไหน มันไปแบบสวยๆนะคะ ข้อดีของมันเลยที่สาลี่ชอบก็คือ เวลาชั่วโมงการทำงานยาวขึ้นยาวขึ้นสาลี่รู้สึกว่าเออ รองพื้นมันหลุดไปแบบ smooth หน่อยอ่ะ คือมันไม่แตก มันไม่ตกร่อง มันไม่เป็นระแหงอยู่บนหน้าของเราอ่ะ เวลาดูแล้วช่วงเนี้ย ช่วงแก้มเนี่ยค่ะ หรือว่าช่วงหน้าผากช่วงเนี้ยนะคะสาลี่ยังเห็นรองพื้นอยู่ ส่วนช่วงที่ไปเร็วที่สุดก็คือช่วงเนี้ยนะคะ แต่ว่ามันไปแบบสวยๆ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นคราบๆ มันจะมีรองพื้นบางประเภทจริงๆนะ ที่แบบว่าเวลา สามสี่ ชั่วโมงไปแล้ว ตรงจมูกเนี่ยเป็นคราบเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นคราบรองพื้น เจ้าตัวนี้ไม่ใช่ เออ จะไปแบบสวยๆ จะแบบจางไปแบบเนียนๆนะคะ โอเค อันนั้นแหละคือส่วนที่สาลี่ชื่นชอบ แล้วพอมันจางลงเนี่ยสาลี่ก็จะใช้พวก แป้งอะไรอย่างเงี้ยมาตบซับเพื่อให้มันดูเนียนขึ้นกลืนไปกับรองพื้นส่วนที่เหลือนั่นเอง อีกหัวข้อหนึ่งที่สาลี่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเฉดสี บางทีเนี่ยเราเดินไปหารองพื้นเนี่ยเราหาเฉดสีที่มันตรงกันใกล้เคียงกับสีผิวของเรายากเหลือเกิน เพราะว่า ในหนึ่งรุ่นเนี่ยมีสีให้เลือกอยู่ประมาณห้าสีอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าทั้งสองตัวนี้เขามีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะเยอะทีเดียวเลยอย่างเจ้า Nars Sheer Glow เนี่ยสลี่ใช้อยู่ที่ Medium Dark หนึ่งนะคะสี Syracuse นะคะส่วน Giorgio Armani เนี่ยสลี่ใช้อยู่ที่เบอร์แปดเลยนะเออแสดงแล้วเขาก็จะมีเบอร์ย่อยด้วยแปด แปดจุดห้าอะไรประมาณนี้มีจุดห้าด้วยนะคะซึ่งสีมันค่อนข้างเยอะมันมีให้เลือกสำหรับหลายโทนสีผิวด้วยกันแต่ว่าข้อเสียของเจ้าตัวเนี้ยของเจ้า Giorgio Armani เนี่ยก็คือมันไม่มีขายที่เมืองไทยเวลาที่เพื่อนๆเทียบสีออนไลน์เนี่ยมันอาจจะทำได้ยากนิดนึงฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แน่ใจจริงๆนะคะไม่มีเคาน์เตอร์ไม่สามารถบินไปซื้อที่เมืองนอกได้หรือคือแบบเทียบสีออนไลน์แล้วแบบไม่แน่ใจจริงๆสลี่ไม่แนะนำให้ให้สั่งตัวนี้มานะ ให้แนะนำให้ไปซื้อตัวนี้มาใช้ดีกว่าเพราะว่า finish ที่ได้ look ที่ได้ คือการทำงานชั่วโมงการทำงานมันเหมือนกันมากๆเลยอะค่ะมันไม่ได้มีความจำเป็นที่ว่าโหฉันไม่มีเจ้าตัวนี้แล้วฉันจะต้องแบบอืมอยู่ไม่ได้หนูจะต้องแบบไปหาซื้อไป pre-order มาไม่ต้องไม่จำเป็นใช้ NARS เนี่ยแหละเพราะว่ามันมีขายที่ประเทศไทยและเดินไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยให้เขา match สีให้คือสาลี่จะบอกเลยว่าการ match สีรองพื้นน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญถ้า ถ้าซื้อพลาดมาอะคิดดูถ้าเกิดซื้อตัวนี้พลาดมาจะไปคืนได้ไหมไม่ได้นะคะก็คือลองเจ้าตัวนี้ละกันไปแบบเอาความชัวร์ดีกว่าไปที่เคาน์เตอร์ให้เขา match สีให้เออมันตรงกับสีผิวเราแล้วเราได้ใช้จนหมดขวดดีกว่าซื้อแบบพลาดพลาดมาแล้วแบบใช้ไม่หมดนะคะก็คือจริงๆแล้วถ้าซื้อพลาดมามันก็สามารถเอาไปผสมนู่นกับผสมนี่ได้แต่มันก็ไม่ใช่จุดประสงค์หลักที่เราซื้อรองพื้นมาใช่ไหมล่ะโอเคเอาเป็นว่าทั้งสองตัวนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะคะถ้าเกิดมีโอกาสไปที่เคาน์เตอร์ Giorgio Armani นะคะแล้วอยากลองก็สลีแนะนำมันเป็นรองพื้นโปรดที่สลีเลือกใช้วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าแบบคือไม่ได้ออกไปตักระกำลำบากข้างนอกอะไรมากมายนะคะทั้งสองตัวเลยเป็นรองพื้นแนวนั้นนะอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดใครต้องการความเป๊ะทั้งวันเนี่ยคงจะไม่เหมาะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบผิวผสมค่อนไปทางแห้งน่าจะชอบเจ้าตัวนี้นะคะและถ้าเกิดใครที่ใช้เจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะคะเจ้า Nars Sheer Glow อยู่แล้วแล้วมีโอกาสที่จะได้ไปเคาน์เตอร์ Giorgio Armani ก็ลองดูลองไป match สีดูนะคะเพราะว่ามันเหมือนกันคิดว่าถ้าชอบตัวนี้ก็อาจจะชอบตัวนี้ด้วยถ้าชอบตัวนี้ก็น่าจะชอบตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยใช้ Lunasol อะค่ะรองพื้นของ Lunasol ก็น่าจะชอบทั้งสองตัวนี้ด้วยเพราะว่ามันคล้ายๆกันอยู่ในฝั่งเดียวกันนะคะคือฝั่งเบ บางๆเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยจะให้ coverage การปกปิดที่ค่อนข้างมากกว่าเจ้าตัว Lunasol นั่นเอง เอาล่ะก็จบแล้วค่ะสำหรับการพูดถึงรองพื้นทั้งสองตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่จะมีคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆไปดูก่อนนะคะ ถึงการลงว่ามันลงง่ายขนาดไหนนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบชัดๆ ใกล้ๆไปเลยนะคะ ก่อนที่สาลี่จะลง blush on lipstick หรือว่าอะไรเนี่ยให้ดูกันไปเลยว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกันมากขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มันเหมือนกันมากๆเลยใช่ไหมอย่างที่สาลี่บอกนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ ก็พิมพ์มาถามกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวสาลี่มาตอบให้นะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย